ขอดูหน่อยค่ะ อ่าเอากระเป๋านี้อาอาป้าลดให้นะคะ
อ้าว เอาแล้ว อะไรนะมันมีอะไรนะไหนดูสิใกล้ๆเลย
ถั่วนัตโตะอะ
มันคืออะไร ถั่วนัตโตะ
รีวิวด้วยรีวิวด้วยพูดด้วยรีวิวรีวิว
รีวิว สวัสดีครับ
รีวิวถั่วนัตโตะครับ
อ่าแล้วก็กินอ่าแล้วก็ใส่ปากรีวิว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 
อืมเปิดดมก่อนครับ เปิดดม
ไม่กิน
ฮะไม่ได้กินนะอ่าอย่างนั้นก็เปิดแล้วชิม
รีวิวรีวิว
เอาช้อนมาท่านโมเอาช้อนมาให้พี่แจ็คกิน
รีวิว
มีแล้วมีแล้ว
อ่ารีวิวเลยพูดด้วยรีวิวครับ
ยังไม่ได้กินเลย
ไหนดูก่อนดูข้างในก่อนเมื่อกี้ไม่เห็น
ว้าว
อ๋อมันยังอยู่ในพลาสติก เอาพลาสติกออกก่อนเนี่ยมาแล้วพลาสติกออกแล้ว อ่าลงไหม หัวหน้าผมชอบมาก
อุตส่าห์รอมานาน
เฮ้ย
อร่อย
เอ้ย เดี๋ยวดูหน้าดิ
เอากินอีก
อร่อยเหรอ
ขออีกคำขออีกคำเพื่อความชัวร์
เพื่อความชัวร์อร่อยแน่นอน
ขออีกคำ
โดนเข้าไป เออเพื่อความชัวร์
เป็นตัวแทนของหมู่บ้านมาก
ตัว
ตัวแทนหมู่บ้านเลยเนี่ยกินได้เนี่ย
เออเดี๋ยวจะได้ลองชิมบ้าง
ต้องพาไปญี่ปุ่นแล้วอย่างเงี้ย กินโชว์ญี่ปุ่นหน่อยดิ นี่นี่นี่มามีมามี
ทีละนิดทีละนิดลูก
มามี
ทีละนิด
น่ากลัว
กินได้เหรอ
ไหนไหน
ไม่ถ้าหนูอร่อยเดี๋ยวป้าจะลอง
ไหนดิดมดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ชิม ก็แต่นิดเดียว
ย
โอเคกินละ
ไม่งั้นเดี๋ยวหนูชิม
โอ้โหคำเริ่มเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม เขาไม่ได้ร้อง
เอ้ยได้เว้ย
เฮ้ย
เขาชอบ
รสชาติเหมือนขี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่เฮ้ยแต่เมื่อกี้เด็ดเมื่อกี้เด็ดที่ดมก็รู้มันก็
ไม่มันแล้วแต่ความอร่อย ความชอบของแต่ละคน
อ่าสตินมาลองก่อน ลองก่อน
เค้กเค้กอะไรอ่ะ
เค้กช็อกโกแลตชีส
อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวป้าจะได้ลองด้วยจะลองชิมซิ
เปิดฝาไว้เลยเอาจัดเยี่ยมที่นั่ง
แบบไทย
จะได้พูดกับเด็กได้ว่ามันเป็นรสชาติยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ขี้เลยอ่ะ
กระเจี๊ยบเกิดร่วง
เฮ้ย
ไข่ครีม
โคเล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  โคเลโคเล
ชิมถ้าถ้ากลัวก็ชิมนิดเดียว โอเคไหม
อืม
โอเค
ไม่ไม่เลวร้ายอย่างที่คิดใช่ไหม
อืม เฮ้ย
ใส่ซอสไปแล้ว โอเค
อืม
เอาพี่ฟานมา
<laughs>
ไม่เลวร้ายอย่างที่คิดหรอก
รอบนี้หนูจะ action ชิ
พูดด้วยพูดด้วยรีวิวพี่ฟานรีวิว รีวิวหน่อยมันคืออะไร
นัตโตะมัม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 
เหมือนกินถั่วแล้ว
บอย
อันนี้น้ำองุ่น
ร้องไห้ทำไม
พวกเราน้ำองุ่นให้กินเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห อะไรเนี่ยแค่ดม อ้วกอ้วกจริง
เอาถังขยะมาดิ
อ่าขอคืนอย่างนี้มันทำไม่ให้ ป้าจะชิมไหม
ไม่ใช่เลยดูนี่
ไม่เอาแล้วเนาะ
ดูนี่
อ่ะปลาเล็ก ไม่มีไรก็เหมือนถั่วแระ
ต้องคนก่อน
มันเป็นถั่วหมักอะ
อ่าวิธีการยังไงนะคะแงะออก
เหมือนเต้าเจี้ยวไง
นั่นไงคนหนึ่งร้อยครั้ง
แล้วก็ยืดอ๋อมันมีความยืดอยู่นะ
อ่า
คนหนึ่งร้อยครั้งก่อน กิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่ง โอ้ยืดอยู่
งำ
ขี้แตกขี้แตน
น้ำองุ่นน้ำองุ่น น้ำองุ่นน้ำองุ่น
โอ้ยคนโลก
ไปคุยกับเขาได้แล้วอ่ะน้ำองุ่นน้ำองุ่น ร้อย เออ เออแมทธิวกินได้คนเดียวครับ น้ำโมอ่ะน้ำโมอ่ะ น้ำโมร้องเปล่า น้ำโมอ่ะ น้ำโมร้องเปล่าน้ำโม
ไม่น่าเลย
ให้น้ำโมชิมหน่อยสิ